สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการทำสูตรเร่งดอกเร่งผลและเร่งใบให้มะนาวนั้นแตกยอดดีค่ะ หลังจากที่เจออากาศร้อนมามะนาวของเราก็จะไม่มีการแตกใบเลยค่ะ ส่วนสูตรของเราก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็จะทนทำให้ต้นเขียวงาม เพราะเขามีโปรตีนและวิตามินที่เยอะมากค่ะ และก็จะมีไข่ ซึ่งไข่ก็จะมีประโยชน์มากๆ ต่อต้นพืชผักและผลไม้ของเราค่ะ เราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะมีน้ำประมาณ สอง ลิตรค่ะ แล้วเราก็จะเตาะไข่ใส่ในภาชนะเลยค่ะ ไข่ไม่ว่าเราจะทำไปรดพืชผักและผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับ ก็จะทำให้ต้นพืชผักนั้นงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราก็จะนำไข่มาคนให้เข้ากันค่ะ ส่วนเปลือกนั้นก็จะมีประโยชน์ เราก็จะนำไปบี้ๆไว้บริเวณโคนต้นมะนาว เพื่อจะเป็นปุ๋ยให้ต้นมะนาวได้ดูดซึมขึ้นไปเลี้ยงที่ต้นค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าเขาก็จะเป็นธาตุอาหารที่ดีแล้วเราก็ยังทำให้ใบเขาเป็นเงางามเขียวงามอีกด้วยค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักเลยค่ะ เราคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ เป็นสูตรการทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายแต่ได้ผลดีมากเลยค่ะ เมื่อเราเทลงไปในน้ำและคนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะนำไปรดที่โคนต้นมะนาวกันเลยค่ะ เรารดบริเวณโคนต้นเขาให้ชุ่มเลยค่ะ จากมะนาวต้นโทรมๆเขาก็จะมีการแตกใบอ่อนที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือมะนาวที่ฟื้นตัวจากการเป็นโรคยางไหลค่ะ เมื่อเขาเป็นต้นก็จะโทรมไม่มีการแตกใบค่ะ เมื่อเราลดด้วยปุ๋ยน้ำปลาร้าของเราลงไป ใบของเขาก็จะเริ่มแตกขึ้นมาให้เราเห็นแล้วค่ะ เขาก็จะแตกเรื่อยๆจนรอบต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็เริ่มมีดอกให้เราเห็นปลายๆแล้วค่ะ เมื่อต้นเขางามเขาก็จะมีดอกออกมาให้เราเยอะเลยค่ะ ใบอ่อนก็จะเยอะมากค่ะ นี่คือสูตรดีๆที่เรานำมาฝากกันค่ะ เป็นสูตรที่ใช้ได้ผลดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวมะนาวของเราก็จะต้นใหญ่แตกใบอ่อนที่เยอะมากค่ะ นี่ค่ะใบอ่อนของเขาเป็นเงางามมากค่ะ ก็จะเขียวงามขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ